ส่องหกคู่รักคนดังเลิกฟ้าผ่า
โอมีเหตุผลดีกว่าโอมีเหตุผลแล้วแล้วทุกอย่างตอนนี้มันมันมันเหมือนจบด้วยดี
แม้ว่าจะมีลูกสร้างครอบครัวกันแล้ว แต่เมื่อความรักมาถึงทางตัน ก็ขอยุติบทบาทสามีภรรยาไว้เพียงเท่านี้ เหลือแค่ความเป็นเพื่อนและพ่อแม่ให้กับลูกๆ แต่ละคู่นั้นไร้สัญญาณเตือนครับ ประกาศทีเดียวสะเทือนทั้งวงการ จะมีคนดังคนไหนบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ คู่ที่ หก พอลล่า เทเลอร์ และเอ็ดเวิร์ด บัทเทอรี่ ครองรักกันมานานกว่า สิบสอง ปีนะครับ มีลูกๆด้วยกันถึง สาม คน เป็นคู่รักที่คบกันแล้วดูอบอุ่น และโลกสดใสมากๆ ล่าสุดพอลล่าได้ออกมาประกาศข่าวที่ทำให้หลายคนรู้สึกตกใจไปตามๆกัน โดยเธอนั้นได้ออกมาบอกผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะครับว่าตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามีมาสักพักแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ของลูกๆไว้ กลับมาหัวใจเป็นโสดอีกครั้ง แต่เธอนั้นก็ยังเข้มแข็งสดใสอวดรอยยิ้มหวานๆให้ได้เห็นอยู่ตลอดครับ คู่ที่ ห้า โอ๋ ภัคจีราและเฟี้ยต มธุกร ปิดฉากความรักยาวนาน หลังใช้ชีวิตแต่งงานร่วมกันมากว่า สิบสาม ปี ประกาศยุติความสัมพันธ์กับสามีหนุ่มนักธุรกิจ เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง พร้อมทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาวสุดที่รัก แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะครับ แต่ว่าโอนั้นก็ยัง strong go on ต่อไป ไม่ขอจมอยู่กับความเศร้า ฉลองงานปาร์ตี้วันเกิดเข้าสู่วัย สี่สิบห้า ชวนเพื่อนซี้แก๊งนางร้ายตัวท็อปมาร่วมงานกันอย่างสนุกสนาน ลันลาอายุเป็นแค่ตัวเลขครับ คู่ที่ สี่ พันธ์วรกาและปลั๊ก อรรถกร ใช้ชีวิตแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กันมานานกว่า สี่ ปีนะครับ ได้ออกมาเปิดใจว่าห่างกับสามีนักธุรกิจเรียบร้อยแล้ว สาเหตุมาจากปัญหาสะสมของชีวิตคู่ เธอจึงตัดสินใจบอกเลิก และเดินออกมาเองครับ หลังจากเลิกรากันไป พันธ์ก็ได้ใช้เวลาคล่องตัวเป็นโสด ในการดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้น หันกลับมารักตัวเอง แถมยังสดใสหน้าเด็กลงอีกต่างหากครับ ตั้งใจทำงานกลายเป็นสาวมั่นและมีเสน่ห์มาก คู่ที่ สาม มัดหมี่พิมดาว และสัวศุภชัย ตัดสินใจแยกทางกับสามีหลังจากแต่งงานกันมานานกว่า หก ปีนะครับ เมื่อความรักในฐานะสามีภรรยาอิ่มตัว ก็ขอลดสถานะ เหลือไว้แค่ความรักในรูปแบบของพี่น้อง และยังคงมีความรักและความหวังดีให้กันอยู่เสมอครับ ยินดีให้กับรักครั้งใหม่ของกันและกัน โดยมัดหมี่เองนั้นก็ได้เปิดรับคนเข้ามาดูแลหัวใจ ให้กลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง กับการเปิดตัวหวานใจในแบบรุ่นน้อง เป็นคู่ที่เหมาะสม ถูกที่ถูกเวลาครับ คู่ที่ สอง แอนนา นาตาชา และตุ้ยธีรภัทร์ อดีตคู่รักนักร้อง และนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ได้จบชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี หลังจากแยกกันอยู่กันมาสักพักนะครับ ก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่ายุติบทบาทสามีภรรยา โดยให้เหตุผลว่าทัศนคติและมุมมองชีวิตไม่ตรงกัน บทบาทหลักของทั้งคู่ในตอนนี้ก็คือการเป็นพ่อเป็นแม่ให้กับลูกชาย ยังคงรักกันในฐานะของความเป็นเพื่อน และก็ทีมเวิร์กที่ดี แชร์ความรักไปให้กับน้องไททันให้ได้มากที่สุดครับแอนนาหลังจากกลายเป็น single mom ก็ตัวติดลูกชายไปไหนไปกัน ซี้เหมือนกับเป็นคู่หูกันเลยครับ คู่ที่หนึ่ง มิวกี้ ไปรยาและแดนนี่ คู่รักเน็ตไอดอลหลังจากประกาศลดสถานะปิดฉากความรัก เก้า ปีทำเอาแฟนๆ นั้นใจแป้วกันไปเลยแหละครับ คู่ที่เหมาะสมแล้วก็มี เอฟ ซี ติดตามกันเยอะมากจริงๆ ทั้งคู่นั้นพยายามปรับเข้าหากันแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล ตัดสินใจแยกทางกัน แต่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับน้องกาเนสเสมอครับ คุณแม่มิวกี้กลับมาเปิดใจกับความรักครั้งใหม่อีกครั้ง ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับแดนนี่ที่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เหลือไว้เพียงความทรงจำและความรู้สึกดีๆที่เคยมีร่วมกัน